ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอนเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ 20 เหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน
ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับก็อยู่ผม BLACKอีเกิ้งเช่นเคย วันนี้เราก็ในเกม FIFA Online 4 กันนะครับทุกคน อันนี้เรากลับมาอยู่ใน ID หลักของผมเนาะอันนี้ก็เป็น Full Team Man U ครับทุกคนเห็น rank ไหมตอนนี้ผมอยู่ rank SUPER CHALLENGER นะครับ ก็เลยแค่ rank เดียวเนาะก็จะขึ้นไป อะไรเอ่ยเดี๋ยวก่อนนี่ครับก็จะขึ้นไปแชมเปี้ยนแล้ว เนาะตอนนี้อยู่นี่ครับ ตอนนี้แต่ดูสถานการณ์แล้วผมคงน่าจะขึ้นยังไม่ไหวครับทุกคนดูครับมันเอา22 แต้มใช่ไหม โอ้ทุกคนดูสิต้องชนะหมดนะถึงจะขึ้นได้ครับ โอ้แต่ว่าอีกขออีกชนะ3นัดเนาะต้อง3นัดนะครับถึงจะอยู่รอดใน แรงนี้เนาะ โอเคครับมาเรามาดูทีมดีกว่าครับว่าผมใช้ทีมอะไรก็นักเตะคนไหนบ้างเนาะ เรามาดูที่ทีมครับอันนี้ผมใช้เป็น Full Team Man U นะครับทุกคน นี่เนาะ Full Team Man U ครับอันนี้ก็จะเป็นชุดผสมครับทุกคน มาเรามาดูครับว่าผมใช้นักเตะตัวไหนบ้างเนาะ ปีกสองข้างผมจะใช้เป็นมาคัสแรดฟอร์ด PBOE แล้วก็เมสันกรีนวูด PN 20 NG นะครับ เรามาดูที่ แรดฟอร์ดดีกว่านะครับแรดฟอร์ดนี้ส่วนสูง186น้ำหนัก70รูปร่างผอมเนาะ ซ้าย3ขวา5นะครับบวก5เนาะ ส่วนนิสัยครับก็จะมี finish shot มีชอบเล่นท่ามียิงไกลมีเลี้ยงบอลเร็วเลี้ยงบอลหลบ1-1นะครับตอนนี้ มาที่เมสันกรีนวูดบ้างครับทุกคนเมสันกรีนวูดนี้สูง185น้ำหนัก70รูปร่างผอมครับแต่ว่าซ้าย5ขวา5ครับตอนนี้ ส่วนนิสัยก็จะมีเลี้ยงบอลหลบ1-1มียิงหลังเท้ามีชอบเล่นท่าแล้วก็ finish shot นะครับ ส่วนนิสัยที่ได้จากโค้ชนี่ผมไม่ได้ใส่เลยเนาะ มาดูที่กองหน้าตัวเป้าครับตัวนี้ผมใช้เป็นอิลิสันคาวานี่นะครับ PMG ครับแต่เป็นแค่บวก3แค่นี้เนาะเดี๋ยวผมจะหางบขึ้นบวก5อยู่นะครับตัวนี้ นิสัยก็จะมียิงไกลมีหม่งบอลดีแล้วก็ มีได้รับบาดเจ็บได้ง่ายแต่เล่นจริงไม่ค่อยบาดเจ็บนะครับ รูปร่างส่วนสูง184น้ำหนัก71รูปร่างผอมซ้าย4ขวา5นะครับ ค่าพลังก็ได้โบนัส full team มาด้วยครับนะครับก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวรอขึ้นบวก5ก่อนนะครับ มาดูที่ CM 2 ตัวนะครับ CM 2 ตัว ผมใช้เป็นพอปา PGR แล้วก็เดวิดเบคแฮม PNTG นะครับ พอปานี้บวก5เนาะมาดูที่นิสัยบ้างครับทุกคน พอบาจะมีเข้าปะทะได้ดีครับมีชอบเป็นท่ามียิงไกลเลี้ยงบอลหลบ1-1เนาะ ส่วน รูปร่างก็สูง192น้ำหนัก84รูปร่างผอมครับซ้าย4ขวา5นะครับ ส่วนเดวิดเบคแฮมครับ นิสัยก็จะมียิงไกลมีส่งไกลมี finish shot แล้วก็ early cross นะครับ ตัวนี้เป็นบวก3เนาะรูปร่างก็182น้ำหนัก74รูปร่างมาตรฐานซ้าย4ขวา5นะครับตัวนี้ แล้วก็มาดูที่วิงแบ็กสองข้างนะครับ ผมเลือกใช้เป็น ร่วมเลี่ยมแล้วก็ วานวิสซาก้านะครับ ส่วนสูงของบรรลุเลี่ยมสูง 183 หนัก 70 รูปร่างผอมซ้าย4ขวา5นะครับ แต่ว่าเล่นแบ็กซ้ายเนาะตัวนี้บวก5นะครับ แล้วก็มาดูที่นิสัยบ้างครับ มีเข้าปะทะได้ดีแล้วก็เลี้ยงบอลเร็วนะครับ พวกวิงแบ็กนี่ผมชอบนักเตะที่มีเข้าปะทะเนาะ แล้วก็มาดูที่วานวิสซาก้าอันนี้บวก5เช่นกันนะครับ ส่วนสูง 183 หนัก 72 รูปร่างผอมซ้าย2ขวา5นะครับ แล้วก็มีเข้าปะทะได้ดีนะครับ มาดูที่แบ็กสองข้างครับที่ผมใช้ ผมจะใช้เป็นสกอตแม็กโทมินีแล้วก็ โรลงบองนะครับ บวก5 2ตัวเลยเนาะ มาดูที่นิสัยครับโรลงบองมีส่งไกลแล้วก็หมุนบอลดีส่วนสกอตแม็กโทมินีนี้มียิงไกลส่งไกลบาดเจ็บได้ยากนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยผม ในนักเตะที่มียิงไกลแล้วก็ส่งไกลเนาะ มาดูที่สวิปเปอร์บ้างครับ ผมใช้เป็นลิโอเฟอร์นันปีฮอตบวก5นะครับตัวนี้ มาดูที่นิสัยกันบ้างครับทุกคนมีหมุนบอลดี แล้วก็ตัวที่ผมใส่เข้ามาก็คือผมหวังแค่ตัวนี้ครับ อันนี้เมื่อถูกแย่งบอลเนาะมันจะกลับไปตำแหน่งเดิมนะครับ เมื่อเราถูกแย่งบอลมันจะวิ่งกลับไปตำแหน่งเดิมเนาะทำให้ไม่หลุดตำแหน่งครับตัวนี้ ผมอาศัยแค่ตัวนี้ส่วนตัวนี้ไม่ค่อยซีเรียสครับแต่มาก็มาผมขอแค่ตัวนี้มีเนาะมีแค่ตัวนี้ครับ โอเค แล้วก็ผู้รักษาประตูใช้เป็นเดวิด DKR นะครับ เป็นปี 20ไลน์เนาะ ก็จะมีอันนี้ได้รับบาดเจ็บได้ยากแล้วก็ มักอยู่ตำแหน่งเดิมเมื่อมีการโยนบอลนะครับ แค่นี้เลย ส่วนตัวสำรองก็จะมีพวกบูโน่ครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นบวก5บูโน่ แลนกิกสโคเจมบิน โลโฮตนเซเบ้บราโรนโด ลูนี่ เตเวส อองโตนี่ มาเซียพวกรอยคีนพวกนี้ครับ ก็เป็นนักเตะ full team Man U เนาะ อันนี้มูลค่าทีมมันเยอะครับประมาณ 26,000 M เนาะ แล้วก็ลดหลั่นมาเหลือประมาณ 14,000 นะครับตัวนี้ ส่วนโค้ชที่ผมได้ใช้เอฟเฟกของโค้ชก็คือแผน 5-2-3 เนาะ วิ่งทะลุทะลวงแล้วก็เพิ่มความแม่นยำในการยิงนะครับ ตัวนี้เลย เรามาดูที่แท็กติกนักเตะกันบ้างครับ ปีกสองข้างครับ ผมจะขึ้น3ลง3แล้วก็เป็น SC1 SR1 ครับ ส่วนกองหน้าเป้าขึ้น3ลง3เช่นกันครับ ก็จะเป็น AR1 DP1 ครับ ไม่ได้เอาเป็น SR1 นะครับตัวนี้ กองกลาง2ตัวผมใช้เป็นนี่เลยเนาะ เป็นขึ้น3 3ไม่มีแท็กติกอะไรทั้งสิ้นนะครับ ส่วนวิงแบ็กสองข้างเป็น AR2 ครับ คือจะไม่ให้มันดันสูงเนาะ แล้วก็เป็นขึ้น2ลง3ครับ ส่วนตัวที่ดันสูงก็จะเป็นแบ็กสองข้างครับ เป็น AR1 เนาะ แล้วก็ขึ้น3ลง3นะครับ สวิปเปอร์ก็ขึ้น1 3ธรรมดาเลย โอเค เรามาดูที่แท็กติกทีมที่ผมใช้กันบ้างนะครับ ผมเลือกใช้เป็นตัวนี้เนาะ การเล่นครับ 3 4 3 4 1 อิสระ เกมรุกอยู่ที่ 3 3 1 70 อิสระ การป้องกันอยู่ที่ 6 5 4 5 40 คุมโซนนะครับ ส่วนบทบาทนักเตะก็แล้วแต่เราชอบครับแล้วแต่ปรับแต่งแต่ผมมี trick อีกนึงเนาะเวลาพวกลูกฟรีคิกพวกนี้ครับ ปกติเราจะใช้พวกเดวิดเบคแฮมหรือไม่ก็แรดฟอร์ดใช่ไหมที่มี5ขีดเนาะในการเล่นลูกฟรีคิก แต่ผมเลือกใช้วันวิสก้าในการเล่นเพราะว่าอะไรครับทุกคน ถ้านักเตะคนไหนที่ขีดสมรรถนะตัวนี้มันน้อยๆเนาะไม่มียิ่งดีนะครับ มันเวลาเราเล่นลูกฟรีคิกมันจะไม่เล่นเองเนาะมันจะเล่นลูกตั้งแต่บาน2คน3คนครับมันจะแตะแล้วให้อีกคนยิงหรือไม่ก็อีกคนยิงแทนนะครับตัวนี้มันจะดีเนาะ ที่ผมใช้ครับเวลาได้ลูกฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษนี้เข้าบ่อยมากครับ คือมันจะแตะไปให้อีกตัวหนึ่งยิงเนาะพวกตัวรอยิงก็พวกแบ็คแฮมพวกบาร์พวกนี้ครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับอันนี้เป็น trick ที่ผมเลือกใช้นะครับ หมดแล้วครับก็น่าจะประมาณนี้เลยเนาะเหลืออะไรอีกบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูใน rank กันก่อนเนาะ เราก็มาดูในหน้าต่างของ rank ครับตัวนี้อยู่ SUPER CHALLENGER เนาะ เล่นมา6นัดครับชนะ3แพ้3แต่ว่าคะแนนผมไม่น่าถึงครับ ถ้าดีสุดก็น่าจะอยู่ใน SUPER CHALLENGER ต่อไปเนาะ ก็ชนะไป72แพ้ไปเสมอไป23แพ้ไป45นะครับ เรามาดูพวกนี้เนาะพวกประวัติดีกว่านะครับ มาดูประวัติครับ manager ยิงสูงสุด7ประตูในแมตช์เดียวชนะ5แมตช์ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มาที่ Fantasy Mode นี่เนาะก็พวกนี้เลยเดี๋ยวดูบันทึกการแข่งขันนะครับ เนี่ยก็มีชนะบ้างอันนี้เขาชนะยอมเนาะเขายอมไปครับแล้วก็มี ชนะแล้วก็แพ้แพ้แพ้อันนี้แพ้หลุดครับแพ้หลุดบ่อยมากครับช่วงนี้ มีเสมอเห็นไหมครับแพ้หลุดบ่อยมาก ไม่รู้เป็นอะไรครับเซิร์ฟ แล้วก็มีชนะชนะเสมอชนะบ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็ลองเอาไปปรับใช้ดูครับทุกคนอันนี้ก็เป็นแผน Full Team Man U เนาะมันก็ งบน้อยๆครับงบประมาณ 20,000 ก็กำลังดีนะครับตัวนี้ นี่ครับเห็นไหมงบประมาณ 20,000 นิดๆครับ ลดหลั่นมาเหลือประมาณ 14,000 ก็ใช้เป็นสามประสานยุคปัจจุบันครับแรดฟอร์ดคาวานี่แล้วก็เมสันกรีนวูดนะครับ ตรงกลาง2ตัวถ้า พอป๊อกบาไม่ฟิตผมก็จะใช้เลือกใช้พวกบูโน่เนาะนะครับพวกบูโน่พวกพอสโคเนาะเล่นได้เหมือนกันนะครับ พอสโคนี่ช่วงแรกผมใช้บ่อยมากครับว่ายิงไกลดีมากเนาะแต่พอหลังมีบูโน่กับพอป๊อกบามาก็ ลืมพอสโคเอาไว้เป็นอะไรครับเอาไว้สำรองเนาะเผื่อตัวไหนไม่ฟิตครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับแผน full team แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนาะ ก็ลองเอาปรับใช้นะครับหากใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ หรือว่าอยากให้ผมทำคลิปประมาณไหนรีวิวแผนไหนนักเตะคนไหนหรือว่ามีไอดีที่จะให้ผมรีวิวก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจนะครับ โอเคครับเอ้ยเดี๋ยวผมลืมให้ดู AI เลยเกือบแล้วครับนี่ครับ AI ก่อนมาที่ AI ผมจะเป็น custom ลูกกลางอากาศเท่านั้น แล้วก็เป็นต่ำอัตโนมัติหมดนะครับ อันนี้ช่วยควบคุมความเร็วเปิดแล้วก็ support คีย์บอร์ดนี้ปิดนะครับ แล้วก็ตอบสนองที่ทางการส่งอยู่ที่10เนาะ โอเคครับก็ประมาณนี้แหละเกือบลืมเลยขอโทษด้วยนะครับ ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายขอบคุณครับ